สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ครูกฎจะมานำเสนอ เรื่องรวยด้วยบทสวดพระมหาจักรพรรดิ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องครูกฎด้วยนะครับ หลวงตาวรงคตหรือว่าหลวงตาม้า วิริยะทะโร ลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนั้น ท่านเคยเมตตาสอนวิธีแก้ปัญหาทางโลกต่างๆนานา ให้กับบรรดาลูกศิษย์ ด้วยวิธีการสวดมนต์บทพระจักรพรรดิ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง ปัญหาเรื่องครอบครัว ปัญหาเรื่องการกระทบกระทั่งกันของหมู่คณะ ซึ่งลูกศิษย์ที่ปฏิบัติตามด้วยการเคารพศรัทธา ล้วนประสบเห็นผลประจักษ์กันมานักต่อนักแล้ว ตัวผมเองนั้นจะขอเรียบเรียงเอาวิธีต่างๆเหล่านี้ ที่หลวงตาท่านเคยได้สอน ทั้งจากการที่ท่านเคยสอนโดยตรง และจากที่อาศัยครูพักลักจำเวลาท่านสอนศิษย์ ท่านอื่น ด้วยตัวผมเองนั้นยังถือว่าไม่ได้เรื่องได้ราว และยังมีสิ่งที่ไม่รู้อีกมาก ดังนั้นหากมีสิ่งใดผิดพลาดหรือกระทบกระเทือน ต่อความดีอันวิสุทธิ์ของครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาแล้วไซ ผมขอกราบขอขมาพระรัตนตรัยด้วยเถิด หลักการอย่างนี้สามารถอธิบายได้ง่ายๆคือ เมื่อเรานึกถึงหลวงปู่แล้ว สวดพระมหาจักรพรรดิ บุญแห่งการสวดมนต์ภาวนา และบุญแห่งกำลังพระมหาจักรพรรดิ ก็จะเกิดขึ้นที่ตัวเรา หากเราต้องการจะส่งบุญนี้ไปที่แห่งใด หรือจะส่งให้ใครก็ตาม ก็เพียงแค่นึกถึงที่นั่น หรือคนคนนั้น บุญที่เกิดขึ้นแล้วในตัวเราก็จะไปณที่แห่งนั้นในทันที เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนตอนที่เราตักบาตร เมื่อเราตักบาตร บุญแห่งการถวายทานกับพระสงฆ์ก็เกิดขึ้นที่ตัวเรา หากเราจะส่งไปให้ใคร ก็เพียงแค่นึกในใจว่า ขออุทิศบุญนี้ให้กับนาย นาง แล้วว่าชื่อ เพียงเท่านี้บุญนั้นก็จะส่งไปให้บุคคลนั้นๆ แต่บุญแห่งการทำทาน จะต่างจากบุญแห่งการสวดมนต์ภาวนา ตรงที่น้อยกว่ามาก และยิ่งถ้าเราที่เราสวดมนต์ภาวนานั้น เรานึกถึงหลวงปู่ ก็จะได้กำลังบารมีของหลวงปู่เข้ามาช่วยตรงนี้ด้วย อีกทั้งบทที่เราสวดคือบทกำลังพระมหาจักรพรรดิ เราก็จะได้กำลังของพระมหาจักรพรรดิเข้ามาช่วยด้วย หากท่านใดสงสัยว่าพระมหาจักรพรรดิเป็นยังไง หลวงตาท่านเคยบอกว่า เวลาพระพุทธเจ้าท่านจะปราบผู้มีฤทธิ์ ท่านจะเนรมิตกายเป็นพระมหาจักรพรรดิ แล้วจึงค่อยปราบและอีกครั้งหนึ่งที่ท่านเคยบอกว่า กำลังของจักรพรรดิสามารถช่วยได้ทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อประสบกับปัญหาต่างๆในชีวิต ให้นึกถึงหลวงปู่ดูไว้ก่อน แล้วก็บอกท่าน ขอให้ท่านช่วย หลวงตาม้าท่านเคยบอกไว้ในใจความว่า คนที่มีปัญหาปุ๊บ ก็นึกถึงพระเลยเนี่ย แสดงว่าคนคนนั้นยึดมั่นพระเป็นสารณะ ที่พึ่ง ดังคำที่เราท่องบ่นเป็นประจำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ให้เราตั้งสติดีๆ แล้วลองคิดทบทวนแก้ไขปัญหานั้นดู แต่ถ้าเป็นปัญหา ที่มีสถานการณ์คับขันบีบรัดให้ต้องตัดสินใจณเดี๋ยวนั้นเลย ก็ให้นึกถึงหลวงปู่ แล้วตัดสินใจ ลงไปเลย แต่ถ้าเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก คิดไปก็ป่วยการ รังแต่จะทำให้ทุกข์ใจเปล่าๆ หรือเป็นปัญหาประเภทที่ว่าคิดหาทางออกได้เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ยิ่งคิดยิ่งกังวลใจ หลวงตาม้าท่านสอนได้ใจความว่าให้นึกถึงหลวงปู่ดูแล้วสวดพระคาถามหาจักรพรรดิในใจ ระหว่างนั้นก็ให้นึกถึงปัญหานั้นๆไปด้วย โดยอาจจะนึกถึงหลวงปู่สลับกับนึกถึงปัญหานั้นๆ หรือจะนึกถึงหลวงปู่ไปพร้อมๆกับนึกถึงปัญหานั้นก็ได้ แล้วสวดในใจไปด้วย พอสวดพระคาถามหาจักรพรรดิจบ ก็เริ่มสวดใหม่ วนไปวนมาอย่างนี้จะกี่รอบก็ได้ ดังนั้น หากเรานึกถึงหลวงปู่แล้ว สวดพระคาถามหาจักรพรรดิ ระหว่างนั้น ถ้าเรานึกถึงปัญหาที่เรากำลังประสบ บุญที่เกิดจากการสวด จะถูกส่งไปที่ปัญหานั้นๆ ปัญหาจะต้องมีทางออกอย่างแน่นอน สวดยังไงให้ได้ผลดี และแก้ปัญหาได้เร็วที่สุด นี่คงเป็นคำถามที่ค้างคาใจพี่ๆน้องๆ หลายท่านเลยทีเดียว คำตอบง่ายๆครับ คือสวดด้วยอารมณ์ใจสบาย อารมณ์สบาย จะเป็นอารมณ์ที่เป็นสมาธิได้ง่ายที่สุด หลวงตาม้า ท่านเคยกล่าวไว้ในใจความว่า ใจสบาย ยังไม่สบายเลย แล้วจะไปมีสมาธิได้ยังไง ปกติแล้ว คนที่ถูกปัญหากลัดกลุ้มหน่วงเหนี่ยวใจให้กังวล จะให้ใจสบายนั้นยากมาก แนะนำว่า ให้นึกถึงหลวงปู่ แล้วสวดพระคาถามหาจักรพรรดิไปเรื่อยๆ พร้อมๆกับนึกถึงปัญหานั้นไปด้วยก็ได้ ใจจะค่อยๆสบายขึ้นเอง ยิ่งใจไม่สบาย ยิ่งต้องสวด ถ้าไม่สวดแล้วเมื่อไหร่ใจจะสบาย แต่เวลาสวด ไม่ต้องไปเร่งรัด อยากให้มันใจสบายนะครับ ยิ่งเร่งรัดอย่างนั้น ใจจะยิ่งเครียด เคยมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งถามหลวงตาว่า หลวงตาครับ ถ้าเราตั้งใจสวดดีๆ สวดด้วยใจสบาย แต่สวดแค่นิดเดียว ยังพูดไม่จบหลวงตาก็พูดขึ้นมาว่า ดีกว่าสวด108จบอีก ส่วนระยะเวลาในการแก้ปัญหาจะเร็วหรือช้านั้น ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่าง ขึ้นอยู่กับปัญหานั้นๆ ขึ้นอยู่กับกรรม ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง และขึ้นอยู่กับศรัทธาด้วย ว่าเราเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยหรือเปล่า เราเชื่อมั่นในหลวงปู่ดูหรือเปล่า บางคนสวดวันเดียว ปัญหาก็คลี่คลาย มีทางออกสมดั่งใจ แต่บางคนก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกัน จากวิธีการที่สวดพระมหาจักรพรรดิ อย่างที่เขียนเอาไว้แล้ว ในโพสต์แรกของกระทู้นี้ สามารถนำไปช่วยเหลือคนอื่นๆได้ คือแม้จะไม่ใช่ปัญหาของตัวเราเอง แต่เราก็สามารถที่จะสวดพระคาถามหาจักรพรรดิแล้วนึกถึงหลวงปู่ พร้อมๆกับนึกถึงเรื่องหรือปัญหาของผู้ที่ต้องการจะช่วยเหลือ เพียงเท่านี้ พลังที่เราสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ ก็จะส่งเข้าไปปรับเรื่องนั้นๆอยู่เรื่อยๆ หากมีศรัทธาเชื่อมั่นจริง ก็จะเห็นผลได้ในไม่ช้าอย่างแน่นอน การสวดพระคาถามหาจักรพรรดิแล้ว นึกถึงหลวงปู่ดู ไปพร้อมๆกับนึกถึงปัญหาเรื่องนั้นๆ สำหรับตัวของผู้เขียนเองนั้น เคยบอกกับหลวงตาว่า บางทีก็ขี้เกียจนึกถึงปัญหา คืออยากจะเอาแต่ความสงบอย่างเดียว อยากจะเพียงแค่นึกถึงหลวงปู่แล้วก็สวดพระคาถามหาจักรพรรดิแค่นั้นก็พอ ไม่อยากนึกถึงปัญหาใดๆ ทำอย่างนี้แล้วใจสบายดี หลวงตาม้าจึงบอกกับผมได้ใจความว่า งั้นก็นึกถึงปัญหาหรือคนที่เกี่ยวข้องกับปัญหาก่อนจะสวดสิ ทีนี้ตอนสวดไปก็ไม่ต้องนึกก็ได้ ด้วยกำลังของครูบาอาจารย์ หลวงปู่ดูหลวงตาม้า แม้เราจะไม่ได้นึกถึงระหว่างเราสวด แต่เรานึกก่อนสวดมันก็ได้เหมือนกัน มันมีกระแสอยู่ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าสวดไปด้วยนึกถึงปัญหาไปด้วย อย่างนั้นมันจะดีกว่า อีกครั้งหนึ่งท่านเคยบอกผมได้ใจความว่า บทพระมหาจักรพรรดินี้ หลวงปู่ดู ท่านบอกหลวงตาว่ามีทั้งอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์ในบทนี้ ใครที่สวดเป็นจะเอาอภิญญาสมาบัติก็ยังได้เลย เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย ได้ฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนมนุษย์ พุทธศาสนิกชน ได้ฟังด้วยนะครับ การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการให้ธรรมะนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ